มะเร็งปากมดลูกนะครับ เกิดได้จากเชื้อ HPV และผลที่ออกก็คือ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราก็น่าจะเห็นชื่อคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราจะทำการตรวจมะเร็งปากมดลูก
มาถึงพี่เติ๊ดตรวจ
คนดูกำลังแบบเฮ้ย ไอ้เติ๊ดตรวจแล้ว ไม่ใช่ เพราะวันนี้เรามี innovation นะครับ มาแนะนำของดีๆ มันคือกายแผ่นนะครับ ชุดตรวจความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก สินค้านำเข้าจากเกาหลีนะครับ ได้รับการยอมรับเรียบร้อยแล้วระดับสากลนะครับ และผลลัพธ์ในการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับ แม่นยำถึง 97.9% ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะสนุน Let's Girl กับน้องอิงจากยกกำลัง พวกคุณรู้เรื่องนี้ขนาดไหน
เอาจริงๆว่าอิงไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรเราถึงมันถึงเกิดได้กับผู้หญิงอะ
เป็น ฉันพอรู้ว่าผู้หญิงทุกคนมีความเสี่ยงทั้งหมดและควรจะต้องตรวจและฉีดยาและรู้
เออรู้แค่เนี้ยว่าต้องตรวจแล้วฉีดวัคซีนฉีด
ฉีดวัคซีน เฮ้ยนี่เป็นสิ่ง
วัคซีน
วัคซีน
ที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ มะเร็งปากมดลูกนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุมากเลย มันก็มีแบบมีคู่นอนหลายคน จริงสูบบุหรี่ก็เป็นสาเหตุเหมือนกัน
ก็เสี่ยง
เพราะว่าการสูบบุหรี่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำลง แต่ว่าหลักๆแล้วเกิดจากเชื้อ HPV เชื้อไวรัสนี้นะครับสามารถรักษาให้หายเองได้ด้วยภูมิคุ้มกันของร่างกาย หรือการรักษาเบื้องต้น แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานไม่รักษานานกว่า 5 ปีขึ้นไปนะครับอาจจะทำให้เกิดจุดเริ่มต้นของมะเร็งปากมดลูก จากข้อมูลสถิติปี 2563 ประเทศไทยนะครับพบมะเร็งปากมดลูกบ่อยเป็นอันดับ 2 รองจากมะเร็งเต้านม โดยพบผู้ป่วยใหม่ปีละ 9,100 ราย และเสียชีวิตปีละ 4,700 ราย ซึ่งทุกๆ 1 วันนะครับจะมีผู้หญิงไทยเสียชีวิต 13 คน และทุกๆ 2 นาทีจะมีผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกเสียชีวิต 1 คนทั่วโลกครับ
กูกลัวแล้วเนี่ย
อ่ะรีบอยากตรวจแล้ว
ข้อมูลแน่น
ไม่เคยตรวจ
สิ่งที่เราควรจะทำทุกๆปีความจริงก็คือ
หมั่นตรวจเช็คร่างกาย
หมั่นตรวจเช็คร่างกายตัวเองถูกต้องครับ เช่นการตรวจภายใน เคยตรวจภายในยัง
ไม่กล้าไม่
เออใครจะกล้าตรวจ
กลัว เออ
คือพี่ถามมารอบตัวพี่ไม่มีใครเคยตรวจมีอยู่คนเดียวอะหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เคยตรวจภายในมา
คุณหมอเอมิกา
CM Graphic Designer พวกเราครับ
ได้จริงมาแล้วค่ะ
CM คุณไปตรวจมาทุกปีเหรอ
เคยตรวจมา2 ครั้ง ตอนไปตรวจอะมันเหมือนมันมีสวัสดิการที่แบบให้เราไปตรวจฟรี
อุ้ย
แล้วแบบความเป็นเราเป็นผู้หญิงเราก็ไปตรวจเราไม่เสียหายอะไรนี่ ตอนตัดสินใจไปตรวจไม่ได้รู้สึกอะไรพี่ เราแค่รู้สึกว่ามันจำเป็นแล้วมันคือการตรวจร่างกาย พอเข้าไปอะคำถามแรกของหมอก็คือเคยตรวจมาหรือยังถ้าเราบอกว่าเราไม่เคยตรวจอะเขาจะถามว่าเราเคยมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
ถามทำไมอ่ะพี่ถามได้ไหม
มันอาจจะเป็นเพราะแบบถ้าคุณไม่เคยตรวจและยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ ช่องตรงนั้นมันอาจจะแคบเขาอาจจะระมัดระวังให้เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจโอเคโอเค
น่าจะในเรื่องนั้น ก็ยังไม่รู้สึกอะไรค่ะพี่เติ๊ดแต่พอตอนเราขึ้นไปบนเตียงอะขึ้นขาย่างอะแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยขาเราอยู่ประมาณใช่เหมือนทำคลอดเลยเหมือนที่เราเห็นว่าแบบคุณแม่จะคลอดอะพอเราทำท่านั้นน่ะโอ้โหทำไมอะทำไมถึงตัดสินใจมาตรงนี้
พี่จะอธิบายให้ฟังไอ้เก้าอี้ BDSM น่ะการนั่งแบบนั้นนะเราก็เคยถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่า มันทำให้เราเสียการควบคุมแบบตอนขึ้นไปรู้สึกแบบ
เราทำอะไรไม่ได้เลยเรา
เราทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะคือเรากูเปิดหมดแล้ว
ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่เลยรู้สึกนั้นแล้วเราก็แบบโอเคไม่เป็นไรแป๊บเดียวแล้วเขาก็เช็ดให้ความรู้สึกที่สองที่เข้ามาก็คือตอนเขาใส่อุปกรณ์แหละ
เป็นเหล็กหรือพลาสติก
เหล็กพอเย็นเย็นเจี๊ยบเลยมันเหมือนเป็นกลวยแบบเนี้ยและอันนี้ของเราใช่ไหมเหมือนเขาแค่จิ้มเข้ามาอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกแค่ตอนเขาเอาเข้านะไม่ลึกแค่เหมือนแค่จิ้มจึ๊ก
ตรงปากนิดนึงเนาะ
แล้วก็ เปิดอย่างนี้นิดเดียวหมอก็ยุกยิกยุกยิก
ยุกยิกยุกยิกนี่คืออะไรเขาเอาไม้อะไรเข้าไปปะเข้าไปปาด
อาจจะเป็นตอนที่เขาเอาไม้เข้าไป แต่มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
เจ็บไม่รู้สึกแน่นไม่รู้สึก
ใช่
ไอ้เครื่องแรกอ่ะปึ๊บเพื่อเปิดแล้วก็เอาไม้แบบเหมือนที่เราจิ้มจมูกกันอ่ะ
ใช่เพื่อเปิด ใหญ่อะ ใช่ใช่
แต่นี่เป็นช่องคลอด
หัวใหญ่
ตอน
นานแค่ไหนอ่ะสุด
แป๊บเดียวค่ะพี่เต๋อแบบ
10 วิทั้งหมดเนี่ย
น่าจะประมาณนั้นได้ตอนเก็บนะตอนเก็บตัวอย่างแต่ถ้ากระบวนการทั้งหมดน่าจะประมาณ3 นาที4 นาที
แล้วเขาทำอะไรต่อ
เออ 3 นาทีเอง
เขาก็เอาของออกแล้วก็ให้เราลงจากที่นอน
แป๊บเดียวเอง
เสร็จแล้ว
เสร็จแค่นั้นเลย
ไม่คุยอะไรกันกับเราเลยเหรอ
ไม่คุยไม่คุยคนแรกไม่
แล้วลงพอลงจากขาอย่างเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าอำนาจกลับมาหาเราอีกครั้ง
ใช่ แต่ที่บอกอะความรู้สึกเรามันแค่ตอนไปทำท่านั้นกับตอนที่แบบตกใจที่อุปกรณ์มันเย็นอะ
หลักๆความจริงที่เรารู้สึกแบบกังวลมากที่สุดก็คือตอนขึ้นไปบนที่นั่งนี้แหละที่เหลือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ไม่มีอะไรก็ตรวจปกติเลย
อ่ะต้องบอกทุกคนก่อนว่าความจริงอ่ะคือเราเล่ามาแล้วมันดูน่ากลัวหรืออะไรก็ตามแต่ความจริงมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราจะไปเจอตอนที่มันเยอะแล้วอ่ะ
ใช
คนชอ่บละเลยกันไงคิดว่า
ใช่
ไม่คิดว่าไม่
มันแบบยัง
ใช่
เป็นไม่ม
ไม่เจีอ
ระยะแรกๆอ่ะไม่มีอาการอะไรนะครับ
เพราะมันไม่แสดงอาการ
เธออาการอะถ้ามันเป็นรุ่นเราๆอาการมันจะคล้ายๆกับการมีประจำเดือนคือสมมติอย่างเช่นว่ามีตกขาวมากปกติ
ไร อืม
มีกลิ่นเหม็นหรือว่าแบบชัดๆก็คือหลังมีเพศสัมพันธ์อะเลือดจะไหลเยอะปกติอันนี้คืออาการสำหรับ
อ๋อใช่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 
วัยรุ่น
วัยรุ่นเราๆแต่ถ้าสมมติคนที่อายุมากประจำเดือนหมดแล้วคืออยู่ๆก็มี
อายุ
เหมือนมีเมนออกมา
มันก็จะเห็น
ใช่
เยอะ
ชัดแล้วว่ามันผิดปกติ
ใช่ซึ่งอันนั้นจะเห็นชัดแล้วว่ามันผิดปกติ
ถ้าสมมติเป็นแล้วมีเลือดหน่อยฉันก็คิดว่าเอ้ยเมนมาไม่ปก่ติ
เมนใช เราเพราะเรามีประจำเดือนอยู่
ก็
แต่วันนี้ที่เราจะมาตรวจกันเนี่ยเราก็ไม่ได้จะให้ทุกคนไปขึ้นขาอย่าง
เป็นทางเลือก
เรา ก็มีช้อยให้คุณซึ่งผลลัพธ์มันก็
เออ
97.9% ก็กายแพทนะฮะเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบยังไม่เคยไปตรวจภายในอ่ะแล้วรู้สึกกังวลอ่ะไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับไม่ต้องขึ้นขาอย่างนะครับเท่าที่พี่รู้ก็คือใส่เหมือนผ้าอนามัยใส่ 8-10 ชั่วโมงนะครับมันก็จะเก็บสารคัดหลั่งนะครับบริเวณปากมดลูกแล้วก็ส่งไปที่แลบเลยให้ไปตรวจสมมุติว่าสารคัดหลั่งเราน้อยเนี่ยเขาจะเอาไปขยายเพิ่มได้ในแลบรู้ผลภายใน
ใช่
14 วันถูกไหม
14 วันค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟังผลกันเขาจะส่งผลกลับมาทางอีเมลแล้วเรามาดูผลด้วยกันว่าเป็นยังไง
แล้วถ้าเป็นขึ้นมาทำไง
เป็นขึ้นมา
ทำไงอ่ะกลัวเนี่ย
กูกลุ้มใจเลย โอเคครับไปตรวจมะเร็งปากมดลูกกันครับ
เฮ้ย
โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มใส่กันนะคะทุกคนเราเปิดออกมาเลยค่ะ ใช่สีหวานแหววพาสเทลเอยพาสเทลใจ
เปิดขึ้นมาอ่ะตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวกสติกเกอร์ที่เขาไว้ใช้แบบจ่าหน้าซองอะไรใดๆเดี๋ยวมาดูกันอีกที
จากนั้นก็มีพวกแบบใบว่าเอ้ยใช้ยังไงก็อ่านตรงนี้ได้ก็ไม่งงเนาะ <laughs> ตอบเองด้วย
แล้วเราก็หยิบซองนี้ขึ้นมาเลย ก็คือเป็นตัวแผ่น ขยับให้มันลงไปหน่อย แล้วก็ฉีกออกมา
เธอมันคือแคฟรี
อ่ะ Carefree เป็น Carefree ด้านนี้ แล้วก็เขาจะมีเพิ่มมาคือฟิลเตอร์ที่เขาไว้เก็บสารคัดหลั่งนะคะ
ตรงนี้คือแผ่นทดสอบให้อยู่ตรงกับช่องคลอด แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือกาวด้านหลังเหมือนแคฟรีเลยดึงออกปุ๊บเป็นกาว เอ้ารออะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวฉันจะลองใส่แล้วนะ
ขออนุญาตถอด
คว้าขึ้นมาทุกคน แล้วก็แปะให้แปะเหมือนแผ่นแคฟรีเลยนะ
เงยหน้าโชว์ทุกคนเลย
อ้าวเธอมันต้องเลง เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว ยา
โอเคเสร็จ
ไวมาก
แป๊บเดียวเธอมันเหมือนแบบแผ่นอนามัย
ใช่ แล้วเราก็ใส่แผ่นตัวนี้ไป 8-10 ชั่วโมง สามารถทำธุระอะไรได้ตามปกติ
แล้วก็เวลาเก็บตัวอย่างเนี่ยเราก็ลอกมาแค่ส่วนของฟิลเตอร์ แล้วก็ใส่เข้าไปในขวดที่เขาเอามาให้
ม้วนเอาแผ่นที่แบบสารคัดหลั่งอะอยู่ด้านนอกอย่าม้วนเข้าเก็บเหมือนกับเวลาเราจะทิ้งแผ่นอนามัยอะปกติคนเรามันจะม้วนไม่ให้ใครเห็นไงแล้วก็นั่นแต่นี่เราม้วนออก
ก็เอาสติ๊กเกอร์อันนี้ติดเข้าไปเพื่อที่จะบอกข้อมูลว่าเอ้ยนี่ของใครของเซเลสเกิลค่ะ อะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้อมูลอีเมลต่างๆนะคะ
เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องนี้ อันนี้คือจ่าหน้าซอง เขาจ่ามาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดเสร็จก็ใส่ซองให้ด้วย แล้วเป็นแบบ EMS เราไม่ต้องเสียค่าส่ง อันนี้คือเราเข้าไปที่แบบไปรษณีย์แล้วยื่นให้เขาได้เลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อีก 14 วันเนี่ย ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้ก็ครบ 14 วันแล้วนะครับ และเราก็ได้ผลมาอยู่ในมือของพี่เติ๊ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ความจริงผลมันตรวจได้ในอีเมลเลย เขาส่งมาให้ทางอีเมล แต่ว่าเราปริ้นออกมา
จะให้ลุ้นหน่อย
นะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมเรียงไปตามนี้เลยได้ไหม
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
คุณณัฐสา วังปรีชา
พี่เซน
และผลที่ออกก็คือ
เกี่ยวคือ
ไม่มีการติดเชื้อครับ เขาตรวจจากหลาย ๆ เชื้อของหลาย ๆ สายพันธุ์ แต่ก็คือไม่มีติดอะไรเลย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
อุ้ยเร็วเร็ว
คุณ
อุ้ยอุ้ย
สโรชา
ขลุนขลุนขลุน
กิจพิทักษ์นะครับหรือว่าขนุนจากช่อง
อุ้ย
Let's Girl นะครับ และผลที่ออกก็คือ ไม่พบการติดเชื้อ โอเคครับโอเคครับในลำดับต่อไป
ต่อไป
นะครับคุณนักลพัฒน์ปิติพัฒน์มั่นคงนะครับและผลที่ออกก็คือ
เฮ้ยเนี่ย
คุณเท่าหน้ามือเฉยๆคุณหันไปมอง
ไม่มีการติดเชื้อครับ
รอดค่ะ
รอดนะคะโอเคเขามีแผ่นมาให้ด้วยอ่ะหญิงไปดูก่อนเขามีข้อแนะนำหลังได้รับการตรวจด้วยนะครับผลการตรวจไม่พบการติดเชื้อไวรัส HPV เนี่ยแสดงว่าท่านไม่เคยสัมผัสกับเชื้อไวรัสนี้มาก่อนเลยท่านจึงมีความเสี่ยงน้อยมากที่จะเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับส่วนแบบที่2ถ้าเกิดว่า
อย่างน้อยหนึ่ง
ผลใช่อย่างน้อย1สายพันธุ์เนี่ยเขาบอกว่าท่านเคยสัมผัสกับไวรัสชนิดนี้มาก่อนแล้วท่านจึงมีความเสี่ยงที่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกได้ในอนาคตควรพบแพทย์สูติเวชส่วนผลการตรวจพบการติดเชื้อไวรัส
แต่คือ
HPV สายพันธุ์ 16 กับ 18 ที่อยู่บรรทัดบนสุดเห็นไหม
อ๋อสองอัน
16 กับ 18 อันเนี้ยท่านจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกได้ในอนาคตถึง
อืม
70% ครับ
อื
ถ้าพบ 16 กับ
ม
18 อ่ะ
อ๋อ
ก็คือให้คิดไว้เลยว่า
ตัวเฮดเลย
ใช่
เสี่ยงแน่
ถูกต้องครับการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับหรือการตรวจหา HPV เป็นเรื่องสำคัญมากๆแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะทั่วโลกนะ
อืม
นั่นเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องตรวจอย่างสม่ำเสมอก็กายแพทย์นะครับมันก็เป็นอะไรดีๆนะให้เราสามารถแบบตรวจเชื้อ HPV ได้เองที่บ้านนะสำหรับใครที่แบบยังไม่แน่ใจอ่ะยังไม่แน่ใจซึ่งความจริงเป็นเรื่องสำคัญนะก็สามารถซื้อใช้เองได้นะครับหรือว่าซื้อให้คนที่เรารักก็ได้นะ
ยังไม่กล้า สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์และร้าน BFF ทุกสาขาค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ชมเทพลีลานะคะ สินค้าจากราคาปกติ 3,499 บาท เมื่อซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเหลือเพียง 2,799 บาทเท่านั้นค่ะ
ทุกๆการขาย 20 ชิ้นนะคะ ทางกายแคร์ไทยแลนด์จะบริจาคกายแพด1กล่องนะคะ ให้กับผู้หญิงที่มีความเสี่ยง หรือด้อยโอกาสทางสาธารณสุขค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคน
ปลอดภัย
ดูแลสุขภาพสำหรับวันนี้เทพลีลากับการตรวจมะเร็งปากมดลูกบายกายแพทย์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เทพลีลา เทพลีลา